มวยไทย ห้า ยก กับมวยไทย สาม ยก
ครับ
บอสว่ายังไง บอสมีความคิดว่ายังไง
ถ้าเกิดเราดูประวัติศาสตร์มวยไทยประวัติศาสตร์มวยโบราณโอเค เราดู ช่วงมันไม่ใช่ตลอดเวลามันเหมือนเดิม
อือฮึ
ห้าสิบปีก่อน นวมมันใหญ่
อ่ะ
ใหญ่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 กว่าวันนี้
อืม
นะสำหรับห้ายก เชือกมันมันไม่ไม่เหมือนกันเวทีมันไม่เหมือนกันเข้าใจป่ะ
อืม ครับ
คือแบบ ทุกกีฬา มันพัฒนาขึ้นทุกอย่างมันมันเปลี่ยนทุกกีฬาใช่ไหมฮะมวยไทยเหมือนกัน
โอเค
อะไรคืออะไรเป็นมวยมวยไทยโอเค เป็นคุณค่าเป็น แม่ไม้
มวยไทย
มวยไทยโอเค อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง จับ เอาไว้ ป้องกันคุณค่ามวยไทยแล้วก็อาวุธของมวยไทย
อืม
ศิลปะมวยไทย
อืม
นอกจากนั้น มันสามยกสิบยกเจ็ดยกหนึ่งยกมันไม่มันมันมันอันนั้นมันไม่ใช่สำคัญมากที่สุด เพราะว่ามวยโบมวยไทยมาจากมวยโบราณมวยโบราณเป็นศิลปะป้องกันตัว สมัยก่อนเราเราทำฐานทำแบบ จะจะมีศัตรูมันจะจะใช้ใช้มวยไทยตอนนั้นเป็นมวยโบราณ
อ่ะ เราต้องการให้จบเร็วที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
finish
ใช่
อืม
อุตสาหกรรม คนเก่าอาจจะคิดว่าเราต้องป้องกันห้ายก
อืม
เรามีสองฝ่ายได้ห้ายกสามยกอะไรก็ได้
อืม
มวยไทยเป็นอะไรมวยไทยเป็นแม่ไม้มวยไทยเป็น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 คุณค่ามวยไทยเป็นเรามีประวัติศาสตร์อยู่แล้วแต่ประวัติศาสตร์ในทุกทุกปีมวยไทยมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าเกิดอยู่ดูมวยโบราณนะท่าของเขากับท่ามวยไทยวันนี้
เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้เป็นธรรมชาติทุกกีฬาทั่วโลก แต่ สิ่งที่มวยไทยไม่เคยมีโอกาสไประดับโลก
อืม
ถึง ก่อนก่อนก่อนวันนะ ตอนนี้ตอนตอนผมเด็กๆลุมพินี มีรายการเยอะแต่ถ่ายสด แค่ช่องประเทศไทยอย่างเดียว
ครับ
ทุกวันศุกร์ตอนนี้ เราถ่ายสดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศจากลุมพินี จากสนามลุมพินี
ไป
ทั่วโลกกับบริษัทช่องใหญ่ที่สุด
อืม อืม
แสดงว่าทุกอาทิตย์ทั่วโลกมองประเทศไทย
อืม
มองมวยไทยมองคนไทย อันนี้จะเปลี่ยนทำไมจะเปลี่ยน ฝรั่งจะมองประเทศไทยเฮ้ยอันนี้เป็นประเทศไทยแบบ มีศักดิ์ศรีแล้วเป็นโคตรเท่ว่ะมีมีฮีโร่แบบรถถังหรือว่าซุปเปอร์เล็ก
เออ
เฮ้ยมือมวยไทยโอ้โหแม่งเท่มากเลย สนใจไปอยากเป็น tourist หรือว่านักธุรกิจจะมองเฮ้ยไอ้น่าสนใจไปลงทุนที่ที่ที่ประเทศไทย
อ่าฮะ อืม
บริษัทใหญ่มา
อืม
คือแบบอันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ
ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์มาก
และ สามยกมันห้ายก เราต้องมองอันนั้นวะหรือว่าเราเราจะมอง ONE มีซอฟต์พาวเวอร์ใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศไทย
ๆอือฮึ อืม
และเราเปลี่ยนประเทศไทยได้ เราให้โอกาส เจ็ดสิบ ล้านคนมากกว่า
อือฮึ
เราจะให้แรงบันดาลใจเรื่องราวคุณค่าฮีโร่แล้วก็ต่างประเทศจะจะจะลงทุนในประเทศไทย อันนี้มันสำคัญสำสำคัญมากกว่าสามยก
มากกว่าสามยกห้ายก
ห้ายก
มันคือกติกา
ครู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 ยอดธงครูผมนะ
ครับ
อ่าสิ่งที่เขาสอนผมเยอะ เขาเป็นคนที่แรกที่ที่ให้โอกาสฝรั่งซ้อมที่ค่ายศิษย์ยอดธงได้ตอนนั้นทุกค่ายมวยเขาห้ามคนฝรั่งซ้อม
อืม
อันนี้เป็น
อืม
สี่สิบ ปีก่อนนะ
อืม
ค่ายศิษย์ยอดธงเป็นค่ายที่แรกที่ให้ฝรั่ง มันโอเคซ้อมได้
อืม
แล้วเรามีร็อบรามอนเดกเกอร์เรามีร็อบกัมมัน อันนี้เป็นคนฝรั่ง
อืม
คนแรกที่แบบเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ประเทศไทย และอันนั้นอันนั้นเป็นคอนเซ็ปต์ของ I ด้วย เพราะว่า I I เรียนกับเขา
อืม
ถ้าเกิดเราดูมองเรื่องเล็กๆ เราโตเร็วไม่ได้
อืม
เรื่องสามยกห้ายก มันเกี่ยวป่ะสำหรับถ้าเกิดเราอยากไประดับโลกจริง ๆ เราอยากมีแฟนคลับทั่วโลก เราอยากให้เป็นมรดกไทยกลายเป็นมรดกโลก
อืม
และใครเป็นคนคนที่เป็นแชมป์ มันเกี่ยวเปล่า เป็นคนไทยหรือว่าคนอังกฤษ ความจริงนะ ถ้าเกิดอยู่เป็นกีฬาระดับโลก มันไม่ต้องจำเป็นคนไทยชนะอย่างเดียว
อืม
ต้องให้โอกาสเสมอทุกคน แล้วก็ถ้าเกิด the best of the best มาจากอังกฤษ มวยไทยเป็นมรดกของไทยอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันดีแสดงว่าคนอังกฤษจะจะมองประเทศไทยมากกว่าศักดิ์ศรีเข้าใจป่ะ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
แต่แต่ถ้าเกิดเราป้องกันให้โอ้ยคนไทยชนะอย่างเดียว คนไทยมีเข็มขัดอย่างเดียว เราโตโตไม่ได้
อืม
อันนี้เราต้องเข้าใจ
เพราะฉะนั้นบอสชาตรีตอบผมมาแล้วว่าไม่กังวลไม่ว่าชาติไหนจะเป็นแชมป์ ก็ไม่กังวลไม่จำเป็น
ไม่ก็ ต้องเป็น the best of the best
อือฮึ
และเราต้อง เข้าใจ มวยไทยเป็นใหญ่มากกว่าคนเดียวหรือว่าประเทศไหน
อือฮึ อือฮึ
มวยไทยถ้าเกิดเป็นระดับโลก ความจริงเราต้องมีแชมป์จากทั่วโลก
อืมนี่แหละคือ worldwide ของแท้
ใช่เป็น best of the best.